กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาแปะค่ะ นาแปะเพิ่นฝันว่า ได้ไปจกกบค่ะ เรื่องราวความฝันของนาแปะจกกบ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดค่ะก็ไปติดตามฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาแปะค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะป้าแปะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะนาแปะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาพ้อป้าแปะเนาะค่ะก็ถามไถ่เรื่องราวความฝันกับเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นฝันล่ะค่ะเรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้ป้าแปะเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ฝันว่าจั่งใดคะป้าแปะ
โอ้ยฝันว่ากบมันโดดลงหู มันอยู่ในหู กบตัวเดียว
ค่ะ
อืม
ไปหากบบ่
บ่แล้วยางมันน่ะมันเห็นมันอยู่ในหู
อ๋ออยู่ในรู
อืม อืม หูก็หูซื่อๆลงไปคือคนขุด
บัดนี้เอามือจกเอาหรือขุดเอา
เอามือจกเอา
จกเอา
จกได้อยู่บ่
จกไปอยู่
ได้ออกมาตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ในความฝันนั่นสิไปนา ไปพ้อกบ
อืม
ตอนแรกนั้นอยู่ปากรูแม่นบ่คะ
เออ
ไปฮอดแล้วว่าสิจับเอาคักคักนี่ล่ะ
อืม
ผัดมันหลุบลงไปในรู
อืม
ก็เลยใช้มือนี่จกเอา
จกเอา
บัดนี้จั่งใดต่อป้าแปะ
ก็อัน แล้วกบแล้วก็ย่าง เลาะหน้าไป
มือนั่นก็ถือไปนำ
เฮ้ยไปนำสิบ่ไปบ่ได้เอาถุงแยงถุงหยังไปแล้วไปหา
ถือกบไปนำ
อืม
ได้จักตัวเกาะ
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวตัวใหญ่บ่
ไงกบไง
อ๋อ
อืม
เนาะ
อืม
ก็ถือว่าหมานเนาะย่างไปซื่อๆก็ได้กบ
อืม อืม
บัดนี้ย่างไปแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ย่างต่อไป
ก็บ่พ้ออีกแล้ว
พ้อกบอีก
บ่บ่พ้ออีก
บ่พ้อได้ตัวเดียวแค่นั้น
อืม ตัวเดียวอืม
อื
ได้เอากลับมาบ้านบ่คะ
ม
เอามา
มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากล่ะบ่ในความฝันนั่น
เออ
เฮ็ดจั่งใดกินป้าแปะ
ออมใส่ผักไก่
โอ
อื้มออมใส่ผักใส่หญ้าเนาะ
ได้เอามาอ่อม
อืมอืม
อืม เอามาบ้าน
ในความฝันนั่นกินกับไผคะ
กินอยู่กับเรือนล่ะ
กินกับครอบครัวเนาะ
ครอบครัวอืม
อ้อ
กินกับครอบครัว แซ่บบ่ในความฝันนั่น
แซ่บอยู่
แซ่บกินอิ่มอยู่
อืม
กบตัวหนึ่งนั่น
เออมันใหญ่เลย
กินอิ่มกินเต็มเนาะ
บัดนี้ถ้าให้ป้าแปะตีตัวเลขจากความฝันนี่ป้าแปะสิตีตัวใด
ว่าสิ สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
อืมหูมันก็เป็นศูนย์เลย
กบนี่เป็นหยังป้าแปะ
กบนี่สี่เอาสี่
กบเป็นสี่เนาะ
อืมอืม
เท่าที่เคยฝันนี่คือเป็นสี่
อืม
บัดนี้รูนี่ก็ศูนย์จั่งซี้บ่คะ
เอออืม
หนึ่งนี่มาแต่ไสป้าแปะ
หนึ่งกับกบเป็นหนึ่ง
อ๋อ
อืมค่ะ ๆ
บัดนี้มือจับนี่บ่เอานำบ่
เอาเอาเอาหาซะอืม
อืม ห้าเนาะ
อืม
สี่หนึ่งห้าจั่งซี้บ่คะ
อืม
สี่หนึ่งห้าเนาะ
อืม
แต่ว่าส่วนมากเท่าที่ไปติดตามความฝันของป้าแปะนี่ ถ้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กบนี่ว่าแม่นบ่พลาดเนาะป้าแปะเนาะ
อืม
เพราะว่าป้าแปะนี่เพิ่นสิฝันบ่คือหมู่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าเพิ่นฝันเห็นกบนี่มักสิเป็นสี่โลดเนาะ
อืม
ผู้อื่นอาจสิฝันเป็นเก้า
อืม
แต่ว่าป้าแปะนี่เพิ่นฝันเป็นสี่
ค่ะ
บัดนี้เอามากินอยู่เรือนนี่
ไปก็
บ้านเลขที่นี่ บ้านเลขที่เท่าใด
หนึ่งหนึ่งสาม
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม แต่ว่าไปก็ไปคนเดียวเนาะ
อืม
อืม มันไปไร่ไปนาก็ไปคนเดียว ไปก็พ้อกบพอดีก็ได้จกเอาขึ้นมาเนาะ
อืม อืม
เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้กินอิ่มกินเต็มเพิ่นว่าเนาะค่ะ
แต่ว่า ฝันงวดนี้บ่ได้ไปหากินหาอยากเพิ่นบ่นะแปะ
บ่บ่
ว่าสิลงไปนา
อืม
ว่าสิลงไปนาสิไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำจังซี่บ่นะแปะในความฝันน่ะ
เออ อืม
ค่ะ
มันก็พอกบ
ว่า ค่ะ ไปพ้อกบก่อน
ลงไปก็พอโลดถือกบบ่หน้าเสือ
ได้แล้วก็จกเอา แล้วก็ถือกบเลาะนาอยู่
อืม
อ๋อ
รออ้อมหน้าเบิ่งเขา
อืม
ในความฝันเขาน่ะแปะงามบ่
งาม
อืม เนาะ
ถือกบเลาะนานี่
ในความฝันปรากฏว่าได้เอากบมาหอดเฮือนบ่
หือ
ได้เอากบขึ้นมาเฮือนบ่
เอามา
เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพร้อมเพิ่นว่า
ค่ะ
กินกับครอบครัว
อืม
แต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมกันไว้นำแหน่เนาะ เท่าที่เพิ่นฝันก็เป็นสี่ เพิ่นว่าเพิ่นถือเลาะอ้อมนานี่ก็อาจสิมาสี่ห้าเนาะ
อืม
เพราะว่ามือนี่ก็ห้า
อะ มือก็หากำก็
กำก็สิบ่เก้าอีกบ่
เนาะ กำ
สี่ห้าเก้าจั่งซี้เนาะ
อืม
แต่ว่ากำนี่ก็
ป้าแปะเนาะ
ก็เป็นนามตัวกอเนาะ
อืม
ค่ะ
มันก็สิเป็นเก้าค่ะ
กันกันไว้นำเนาะค่ะเนาะ
กันไว้ ค่ะ เอาไปตัดเล่นเบิ่งค่ะ
เรื่องราวความฝันของป้าแปะมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหรอก
มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันเนาะ ที่นาแปะให้แนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะนาแปะเนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 มาสรุปตัวเลขของนาแปะเนาะค่ะ ตัวเลขของนาแปะค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งค่ะนาแปะเพิ่นฝันว่าได้ไปจับกบอยู่ในหูเนาะค่ะ หรือว่ากบอยู่ในรูค่ะนาแปะเอามือโจกเข้าไปค่ะ เพิ่น ได้กบมาตัวหนึ่งค่ะ เพิ่นตีเป็นกบสี่รูศูนย์ค่ะ กบตัวหนึ่งเพิ่นเอาหนึ่งเข่าเนาะค่ะ เพิ่นได้เอามือจับค่ะ เพิ่นตีเป็นห้า สี่หนึ่งห้าค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งหนึ่งสามค่ะ เลขกันของนาแปะเนาะค่ะ สี่ห้าเก้าค่ะ สี่ห้าเก้าเนาะค่ะ วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกๆหมานๆดำๆด้วยๆหิ่งๆปังๆกับตัวเลขของหน้าแปะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ